เออทำนี้ดีดีดีแบบธรรมชาติดี โอ้ไม่โต
จับวันไหนก็วันนั้นไม่มานะ มันจะจับมันได้จับยาในกดปันนีนึงกับกูทิพย์ ตั้งลงไปแล้วก็ทิพย์
ใช่
มันต้องติดสวิตช์อะไรสักอย่างนึง
นี่จะวิเตเล็ก จะวิเตเล็ก
ก็ไปเกลี่ยไกลเกลี่ยมาแล้ว
เออจ่ายทุกตาเลยคือจบจบจบเลย เดี๋ยวเป็น
อันนี้ก็ฟองเรียบร้อยมาแล้ว ไอ้นี่
นี่
ครับ
เนี่ยนะที่เคยเตรียมกองมาขับพอดีที่ให้ตรงจังหวะเราที่ใกล้ตัวจะได้ ตรงไปสิ้นเลย ไม่สิ้นโยมแบบสภาพดี
ครับเรียนถาม บังจรี ที่มีการจัดงานเลี้ยงน้ำชาเพื่อหารายได้มา ไถ่ที่คืนตรงนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไง
เรื่องนี้ผมก็หมดหนทางแล้วก็ไม่รู้จะไปทางไหนนะครับ เพราะว่าเกี่ยวภาวะหนี้สินที่บ้านที่ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเขาจะประกาศขายทอดตลาด ผมก็เลยว่า จะหาคืนตะโกน เพื่อมาไถ่ถอนตรงเนี้ย ก็คิดว่าจะขายสมบัติเราก็ ทายาทที่หลงเหลืออยู่เขาจะกินอะไรในอนาคตใช่ไหม แล้วก็เลยว่าเราก็ต้อง ที่ดินที่ทางที่ยังพอมีเหลืออยู่เล็กน้อยเนี่ย ก็ต้องไว้ให้ลูกของผู้ใหญ่บัตรนั่นแหละ เลยว่าคิดจะหาเงินจาก พวกพี่น้องสักก้อนหนึ่ง แต่บางส่วนเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยนะไม่ใช่ว่าเราขอทั้งหมด ก็เลยปรึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะท่าน คณะกรรมการประธานจังหวัด ท่านก็เอ่ยนามได้นะท่านฮัดดาวีมุกระ ก็เห็นชอบด้วย พร้อมที่จะช่วยเหลือ แล้วก็ ท่านกำนันตำบลบ้านกลางท่านศักดิ์สิทธิ์นุรินทร์ ก็เห็นชอบด้วย ว่าเขาจะช่วยเหลือใน การจัดงานในครั้งนี้ ก็เลยผมคิดว่าก็ เป็นหนทางหนึ่งที่จะรวบรวมเงิน ที่จะ มาไถ่ถอนบ้านให้กับ ทายาทของผู้ใหญ่บัตรนะ หรือว่าคนที่ รอดชีวิตตั้งสี่ห้าคนที่อยู่ที่บ้านเกิดเหตุนะ <coughs> หรือว่าพวกพี่น้องญาติมิตรสหายคงจะ มีความสงสารเห็นอกเห็นใจตรงนี้แหละผมก็หวังว่าอย่างนั้น